มันเหน็ดขาให้นั่งให้นานสักหน่อยอย่างมากก็เอาชั่วโมงกว่าๆก็ได้แค่ชั่วโมงก็ได้ ขออย่าให้เหน็ดที่พระพุทธเจ้า แล้วก็ ยาที่ทานนี่นะ พ่อปู่พ่อตาที่ทำยานี่ขึ้นมาให้ลูกๆหลานๆใช้ แล้วก็ ขอแรงพระพุทธเจ้าด้วย แต่ฉันก็เดี๋ยว บอกนี่ลูกจะกราบถวายไปสามครั้ง แล้วฉันก็อุทิศแล้วฉันก็นั่ง เชื่อไหม ฉันนั่งได้ชั่วโมง10 นาที
อืม
มันไม่เหน็ดไม่เหน็ดนะเท่าแต่มันเจ็บกับเอว เท่านั้นเองถ้าขืนนั่งอีกก็ได้แต่มันนานแล้ว ฉันนั่งตั้งแต่5 โมง 6 โมงกว่า
อืม
มันเจ็บเอวแล้วฉันก็เจ็บหนอเจ็บหนอเจ็บหนอแล้วฉันก็ลา แล้วเดี๋ยววันนี้อีกหลวงพ่อเดี๋ยวข้ามนิดเดียวตอนที่ว่าอธิษฐานนะนั่งไปนะนั่ง มันหนาวว่ามัน หนาวลมพัดมันหนาวแยบไปเลยเข้าใจเลย แป๊บเดียวนะจากนาทีได้ มันมาวูบมาเลย เนี่ยฉัน เอะใจตรงนี้ ที่ลมมันพัดวูบมาเลย เนี่ยฉันว่า พระพุทธเจ้ามาเลย วูบมาเลย ฉันนึกว่าแม่ พระพุทธเจ้าเราศักดิ์สิทธิ์ ฉันขอแรงไป เนี่ยฉันอยากจะเล่าหลวงพ่อฟังเนี่ยตอนเนี้ย ตอนที่